พี่น้องเอ้ย โบราณเพิ่นว่า คันเจ้าฟังคำส้มสิเสียเจียมื้อห้อยหอ ฟังคารมหวานเขาลวงล่อ สิเสียชู้ผู้ภักดี พี่น้องเอ้ย กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าอาอา น้าบ่าวน้าสาว ลูกหลานเหลนลือ มิตรรักเอฟซี หลวงพี่ หลวงพ่อ หลวงลุง หลวงตา น้ามอม เณรน้อย แม่ขาว แม่ดำ แม่ซี่ พ่อออก แม่ตน สู่ผู้สู่คนเด้อครับเด้อ เห็นไหน คือบ่ เอาเบิ่งดู <laughs> ครับ มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งการทำการเกษตรนะครับ เริ่มต้นของการเฮ็ดการเกษตร ทำไร่ทำนานะ มาเบิ่งวิถีของเกษตรกร ชาวไร่ชาวนา มาเบิ่งธรรมชาติของนี่ไฮ่นา เป็นไฮ่นาปลูกข้าวนะครับ เป็นวิถีของเกษตรกร ชาวไร่ชาวนา ชาวฮั้วชาวสวนเด้อพี่น้อง ช่วงนี้มันจะเป็น
แต่งไฮ่นาใหม่บ่
มันเป็นนั่นป่ามันนี่ มาปลูกมัน
มันสวนเน่า
ปลูกมัน มันอยากเน่าแน่
เฮ็ดไฮ่นา
บัดนี้สิมาดัดแปลงให้เป็นไฮ่นานะครับ ช่วงนี้นะ จากนี้มา นี่แหละครับ นี่ละ
ป่าหก
นี่ ช่วงนี้แหละครับ สิได้แต่งให้เป็นไฮ่นาจักไฮ่ใหญ่ๆ ไฮ่หนึ่งนะ ปลูกมันมันบ่ค่อยได้ผลหรอกครับ มันนั่นอยากคึมแน่ อยากเน่าแน่นะ เน่าหลายซะด้วยนะครับ บัดนี้ก็เลยสิมาแต่งให้เป็นไฮ่นาเด้อพี่น้อง นี่ล่ะ เป็นทิวมานี่ล่ะครับ นี่ เป็นทิวลงไปนี่ล่ะ เฮ็ดไฮ่นา ปั้นคันแทมานี่ นี่ ปั้นคันแทมานี่ ปั้นขึ้นมานี่นะ นี่มันสิเป็นไฮ่นาช่วงนี้นะ เฮ็ดให้เป็นไฮ่นา นี่มาเบิ่งสภาพพื้นที่ที่เป็นไฮ่นะ มันเป็นไฮ่ปลูกมันสำปะหลัง นี่ เดี๋ยวผมพาย่างเบิ่งนะ ย่างเบิ่งพื้นที่ เป็นไฮ่มันสำปะหลังนะ มานี่นะครับ ปลูกมันสำปะหลัง แล้วก็กลนมันออกเมื่อกี้นี่ บางยานี่ 2-3 มื้อนี่นะครับ นี่ นะ แต่นี่ นี่ แต่นี่ขึ้นไปทางนี้ บาดนี้สิแต่งเป็นไฮ่นานะครับ เบิ่งพื้นที่ที่ช่วงที่บ่ทันได้แต่ง บ่ทันได้แต่ง มันยังเป็นไฮ่มันอยู่ กลนมันออกไปแล้วเรียบร้อยนะ ที่นี่ก็สิมาแต่งให้เป็นไฮ่นานะ เบิ่งสภาพ ช่วงบ่ทันได้เป็นไฮ่นานะ เตรียมรถมาเรียบร้อยนะ สิมาไถให้เป็นไฮ่นา ปรับจากหม่องปลูกมันสำปะหลัง ให้กลายเป็นไฮ่นาเด้อพี่น้องนะ สิเป็นทิวไฮ่นาลงไปนี่นะ ฮอดห้วยนะครับ ช่วงนั้นมันจะเป็นห้วยนะ ครับ เป็นห้วย แล้วก็ฟากห้วยไปก็สิเป็นไฮ่นาของเพิ่นนะครับ เป็นไฮ่นา เป็นไฮ่นะ ขึ้นไปพุ้นคือเป็นภูนะครับ นะ ที่ของเขาเจ้าฟากห้วยไปนะ ฟากห้วยมาทางนี้จั่งค่อยแม่นที่ของเจ้าของนะครับ เอา ต่อไปสิจัดการแปลงไฮ่ให้เป็นไฮ่นานะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อน
โอ้ พ่อใหญ่ชายแต่งนาพุ้น แปลงนา มันแห้งโพด ไถบ่เข้า มันตกมาค่อยมาแต่งอีกรอบนึงก็สิเป็นนา ไถบ่ลงมันแก่น มันแห้งโพด มันตกมาค่อยมาไถ ไถหาอึ่งบ่ ได้อึ่งสี่ตัวแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาอึ่งให้เบิ่ง ไถนาได้อึ่ง แต่งนาได้อึ่งเผา อึ่งเผาใหญ่ เข้าไง พุ้น พุ้น พ่อใหญ่ชาย ชายขยัน ไถนา ตะกี้เป็นไฮ่ บัดนี้แปลงเป็นไฮ่นา ไส โอ้ย เบิ่งอึ่งเผา พี่น้องเบิ่งอึ่ง ไปล่ะ เต้นดู อึ่งเผาไหมคุณ อึ่งเผาใหญ่ เว้ย ไถนาได้อึ่ง อึ่งเผาใหญ่ อึ่งเผา แก่นมีอึ่ง มีอึ่งเสย เพื่อไถแล้วไฮ่จะได้หลายตัวเด้ ได้ห้าตัวแล้ว มันแก่นมันไถบ่ลง <laughs> ไถลงตื้นๆ หนึ่ง โอ้ ไถอีก เก็บอึ่ง เก็บอึ่งเผา บ่เข้าแล้ว ฝนตกก่อน ตกค่อยมาแต่งอีก <laughs> ไถก็กุดๆ นิดนึง ฝนตกก่อน ตกมา มาแต่ง ตอบ่ ทำตอด้วยน่ะ มีตอตัวน่ะ โอ้ย ไถแก่นปานใดก็คุ้มไถ ดูอีหลีผู้ไถก็เด้ ไถมาอีก ไถอีก หาพ้ออึ่ง พ้ออึ่งเผา ว่าน่ะ เอ้ย แก่น ไถจั่งใดก็บ่ลง พอจานแก่นแล้ว มันตกมาค่อยไถ ตกมาค่อยแต่งอีก ไถแก่น มันแก่น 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 แก่น แก่น ไถบ่ลง แก่น แก่นแฮง ไถบ่ลงแฮง ไถหาอึ่ง ไถโลดหาอึ่งเผา ไถให้มันถึงโตอึ่ง ปั้นคันแทใหญ่ เพื่อน นี่ดินปั้นคันแท ไป ปั้นคันแทใหญ่ๆ เดี๋ยวจะบักหุ่งมาปลูก เอามันแก้วมาปลูกใส่คู ยู้มา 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 โอ้ย พุ้นน่ะ ยู้ เก่งอีหลีว่ะ เบิดอึ่งแล้ว เห็นอึ่งเลย บ่ได้อึ่ง พอแล้ว พอ มายัง มาแล้ว มา สเลนเดอร์